3 3 3 4 โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน พี่นกก็จะนำเสนอวิธีการ ขายสินค้าที่ Market นะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะ ขายสินค้าที่ Market บน Facebook นะคะก็คือ Marketplace นี้นะคะ ขอเล่ารายละเอียดนิดนึงนะคะ คือท่านใดที่มี Facebook นะคะคนนั้นก็จะมี Marketplace นะคะทุกคน มีโดยอัตโนมัติเลยนะคะทุกวันนี้นะ ถ้าคุณอยากทราบว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะคุณก็แค่เข้ามาที่ หน้า Facebook ของคุณนะคะแล้วก็ หาคำว่า Marketplace นะคะถ้าในมือถือเนี่ยบางคนก็ปรากฏอยู่แถบบนหรือไม่ก็แถบล่างนะคะส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยเปิดใช้งานเลยนะคะจะอยู่ตรง ข้างเมนู ของเรานะคะก็ คุณเปิด Facebook มานะคะที่มือถือนะทุกคนที่มือถือนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขออัด หน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ จะทำให้ดูที่มือถือด้วยนะคะทุกคนจะได้แบบ ไขข้อสงสัยนะคะ ก็ถ้าคุณเปิดมาแล้วนะคะตรงหน้าไอ แอป Facebook คุณนะคะถ้าคุณยังไม่เคยแบบปรากฏว่าขายสินค้าบน Marketplace เลยนะคะจะอยู่ที่แถบมุมบน3ขีดนะคะสำหรับ Android นะคะส่วน iPhone คุณก็ หาแถบ3ขีดนี้นะคะก็กดเข้าไป พอกดเข้ามาคุณจะเจอ Market นะคะที่พี่นกเลื่อนขึ้นให้ดูนี้นะคะก็คือ Market เลยคุณจะเจอตรงนี้นะคะทุกคน ก็ ถ้ากดเข้าไปคุณสามารถ เพิ่มสินค้าได้ก็คือ ไปที่ขายนะคะ นี่แล้วก็จะมี รายการสินค้าที่ให้เราจะขายว่าเราจะขายสินค้าประเภทใดก็จะมีสินค้ามียานพาหนะมีบ้านนะคะ บ้านหรือบ้านปล่อยให้เช่านะคะโอเคอันนี้สำหรับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเปิดนะคะทุกคน แล้วก็จะปิดนะคะ โอเค ส่วนวันนี้นะคะพี่นกก็ จะให้คุณ ทำผ่านคอมนะคะแล้วก็อธิบายผ่านคอมไปเลยนะคะ คุณล็อกอินเข้าระบบ Facebook เข้ามานะคะไม่ว่าจะผ่านแอปพลิเคชัน Facebook หรือผ่าน Google นะคะ Chrome หรือ Firefox นะคะคุณเข้ามาปุ๊บเนี่ย ถ้าด้านบนเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีแถบ Marketplace อยู่ตรงนี้นะคะที่พี่นกเอาเมาส์ไปจิ้มนี้นะคะทุกคนจะมีแถบอยู่ เป็นสัญลักษณ์นะคะ กดเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะคะ สำหรับแถบท่านใดไม่มาโผล่ตรงนี้นะคะคือเวอร์ชันของ Google แล้วก็เวอร์ชันของ Facebook นะอาจจะยังไม่อัปเดตใช่ไหม ที่แน่ๆมันมีอยู่ฝั่งทางซ้ายมือแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะนี่ที่พี่นกให้ดูนี่นะคะนี่ก็คือ Marketplace นะคะคุณจะกดเข้าจากผ่านจากจุดนี้ก็ได้หรือจะผ่านจากจุดบนก็ได้พี่นกจะกดผ่านจากจุดบนนะคะตึงเข้าไป เมื่อคุณเข้ามาถึงตรงนี้นะคะทุกคน วิธีการที่ทุกคนจะเห็นว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ ในเชียงราย กิโลเมตรที่54หมายความว่ารัศมีที่54กิโลเมตรเนี่ย ก็จะเจอนะคะเจอสินค้าที่เพื่อนๆทุกคนนำมาขาย นะคะลงบน Marketplace นะคะทุกคนก็มีสินค้ามือสองสินค้ามือหนึ่งเยอะแยะมากมายนะคะ เมื่อคุณ รู้ละว่าด้านเนี่ยเป็นด้านที่แบบ มีสินค้าอันนี้เป็น ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดอัปเดตเลยนะคะทุกคนแต่ก่อนหน้าตาโฉมหน้าจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะคุณก็มา ทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีเมนูให้เรา live shopping ได้ด้วยนะคะสำหรับ Marketplace นะคะเดี๋ยว วันถัดไปนะคะเดี๋ยวเราลองมาทำดูนะคะแล้วก็มีแจ้งเตือนมีกล่องข้อความมีการซื้อมีการขายนะคะทุกคน แล้วก็แถบนี้คือการสร้างรายการสินค้าใหม่ หมายความว่าถ้าคุณต้องการ สร้าง ขายสินค้าแหละคุณก็กดตึงเข้าไปนะ ต่ำลงมาก็จะมีหมวดหมู่นะคะก็จะมียานพาหนะอสังหาริมทรัพย์ของเล่นนะคะ ขายบ้านนะคะ งานอดิเรกจัดสวนเยอะแยะมากมายนะจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วทีนี้ ข้อดีของ Marketplace นะคะ ก็คือ เขาก็จะมีกฎอยู่นะคะ ห้ามขายของที่แบบ ผิดกฎหมายนะคะ ของแบรนด์เนมที่เป็นของก๊อปปี้นะคะทุกคน จะเอาลงไม่ได้นะคะ หรือท่านใดที่ต้องการจะขายของแบรนด์เนม เกรดที่แบบว่าไม่ใช่ของแท้นะแต่เป็นเกรด A อะถ้าเขาไม่ให้เอาลงน่ะ พี่นกมีคอร์สเรียนนะคะ วิธีการนำสินค้าทุกประเภทเอาลง ยกเว้นสินค้าที่แบบว่า ผิดกฎหมายจริงๆอันเนี้ยไม่แนะนำอยู่แล้วนะคะ แต่พวกของแบรนด์เนมพวกของก๊อปน้ำหอมก๊อปอะไรเงี้ย แล้วก็เราต้องบอกว่าเป็นของก๊อปแบบเนี้ยได้เอาลงได้ มีวิธีอยู่นะคะทุกคน ส่วนการขายสินค้านะคะ เราก็ <coughs> ควรบอกรายละเอียดทุกๆอย่างให้ชัดเจนนะคะทุกคน เพื่อที่ว่า ลูกค้าจะได้แบบเชื่อมั่นเรานะคะ มา เราก็ไปดูกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า Market นะคะ คุณกดเข้าไปนะคะ คุณก็จะเจอนะคะ การตั้งค่า Market ก็จะมีแถบ โหมดพักร้อนนะคะ ถ้าคุณไม่ขายคุณก็ปิดมันไว้นะคะ เปิดปุ่มนี้นะคะ ให้ผู้อื่นมาติดตามกดตรงนี้นะคะ ตั้งค่าข้อความผู้ซื้อที่กำหนดเองนะคะ คุณก็สามารถ พิมพ์ เบอร์โทร โน่นนี่นั่นของคุณเข้าไปได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงตั้งค่าข้อความนะคะ แล้วก็ปรับแต่งการแจ้งเตือนนะคะ ทุกคนมีได้หมดตรงนี้นะคะ นี่คือการตั้งค่าของคุณนะคะ ของร้านของคุณนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ ในมือถือจะมีฟีเจอร์ เยอะกว่าในคอมพิวเตอร์นะคะ ทุกคน คือมันเหมาะที่จะทำในมือถือมากกว่า นะ พี่นกทำดูแล้วนะคะ ถ้ามาลงผ่านคอมเนี่ยพี่นกว่า ก็แล้วแต่คนสะดวกละกัน แต่พี่นกว่ามันจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าลงผ่านมือถือเราถ่ายภาพผ่านมือถือมาปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถ นำสินค้านะลงได้เลยนะคะ ทุกคน นะ แล้วก็ ที่สำคัญคือ สามารถดูแบบ งานของเราได้ด้วยนะคะ คือ โปรไฟล์การค้าเราได้ด้วยนะคะทุกคน สามารถดูได้ แล้ว การสร้างสินค้าหรือตัวกรองนี้นะคะ ที่ว่าตัวกรองเนี่ยกี่กิโลเมตรเนี่ยคุณสามารถกดเข้าไป แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะทุกคน อันนี้คือเทคนิคลับที่พี่นกใช้เลยนะ สมมติว่าสินค้าชิ้นนี้นะคะพี่นกต้องการที่จะหย่อนสินค้าไปที่ อีกจังหวัดหนึ่งนะคะพี่นกก็เลือกตำแหน่งตรงนี้นะคะทุกคน นะ แล้วก็ ต้องการที่จะ ขยายรัศมีไปกี่กิโลนะคะทำได้หมดนะคะทุกคน นี่500กิโลก็ได้นะคะทุกคนเราลองกดดูนะคะถ้าลองกดดูเนี่ยก็500กิโลเนี่ยดูไปถึงลาวเลยนะคะเวียดนามเลยนะคะทุกคน เนี่ยจากที่อยู่เชียงรายเนี่ยนะคะทุกคน คือมันจะแอเรียมันจะพุ่งไปเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาสัก100กิโล100กิโลนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน100กิโลนะคะเนี่ย ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยเชียงใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ เราจะลากจากตรงนี้ก็ได้นะคือในมือถือมันทำได้นะทุกคน พี่นกไม่รู้ว่าในนี้มันจะทำได้ไหม มันไม่ให้ลากไปนะคะถ้าในมือถือเนี่ยเราลากได้เลย นะคะ ส่วนการ search สินค้านะคะค้นหาสินค้าบน Marketplace นะคะไม่ได้ค้นหาจากชื่อนะคะทุกคนเป็นการค้นหาจากสินค้านะคะถ้าเช่นถ้าคุณต้องการที่จะทราบ ราคารถ Civic ใช่ไหมพี่นกก็กดตึงเข้าไปเนี่ยก็คือพิมพ์ลงตรงนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ กด หาเลยนะคะ เนี่ย Civic FD นะคะ เห็นไหมเมื่อคุณกด Civic FD ใช่ไหม เนี่ย ก็มาเห็นไหม Civic FD ก็มา เนี่ยคุณสามารถค้นหาได้จาก ชื่อของสินค้านะคะทุกคน ที่เป็น Civic FD เนี่ยก็จะมา พร้อมกับราคาด้วยนะคะแล้วพร้อมกับบุคคลที่ขายเราจะลอง เข้าไปสักที่หนึ่งนะคะตรงนี้นะคะที่เขาขายอยู่เชียงรายไม่ 200,000 กิโลเดี๋ยวเราเข้าไปดู คุณก็แค่กดตึงเข้าไป ซึ่งถ้าคุณได้เสิร์ชหา สินค้าเป็น คุณจะเข้าใจในการลงสินค้าว่าคุณควรลง keyword ชื่อเรื่องหรือ description เนี่ยตัวบนเนี่ยเป็นอะไรเพราะว่าเขา search ด้วย keyword เพราะฉะนั้นคุณต้องลงให้ถูกอันนี้คือ คีย์สำคัญในการขายสินค้าบน Marketplace นะคะทุกคน แบบนี้นะคะ เห็นไหม ก็จะมีใครขายขายอยู่ที่ไหนนะคะ คนนี้ Facebook นะคะ ก่อนซื้อของแล้วก็ไปส่องดูนะคะ มีเพื่อน 3,000 กว่าคน เข้าร่วม Facebook ปี 2010 ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ คุณก็เลื่อนดูได้หลายๆภาพนะคะทุกคน เห็นไหม ถ้าท่านชื่นชอบรถซีวิกก็สามารถเข้าดูได้ แล้วก็ รู้ปีรู้เรทราคาได้นะคะทุกคน โอเค เราก็ back กลับไป นะคะ เห็นไหม แล้วก็ใส่เรทราคาได้ด้วยนะคะสำหรับตัวกรองต่ำสุดเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ คุณมีงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย อย่างลูกค้าเนี่ยมีงบประมาณอยู่ที่สูงสุดที่ 250,000 นะเขาก็จะแบบต่ำสุดที่ 200,000 สูงสุดที่ 250,000 นะคะ ถ้าใส่เรทราคานะคะ เขาก็จะมาเท่ากับเรทราคาที่เราตั้งไว้นะคะทุกคน นี่ ถึง 250,000 นะคะทุกคน โอเค ระบุก็คือ 7 วันที่ผ่านมา นี่เห็นไหม เวลา จุดนี้นะคะ ในการเสิร์ชหาเนี่ย เป็นถ้าเป็น มือถือเนี่ยจะไม่มี จะมีแค่ จุดนี้นะคะ นี่เห็นไหม ผลลัพธ์การค้นหาของคุณนะคะ ก็ 190,000 ก็มี 190,000 190,000 เฉพาะเครื่องก็มีนะคะทุกคน 200,000 เห็นไหม เรทราคาก็จะมาละ โอเค นี่คือวิธีการค้นหาของ Market นะคะ จะในทำผ่านคอมก็ได้ ทำผ่านมือถือก็ได้ แต่ในมือถือเนี่ยจะละเอียดกว่า เดี๋ยว คลิปถัดไปนะคะ พี่นกจะนำเสนอเกี่ยวกับการดูหลังบ้านของ Marketplace นะคะทุกคน ตอนนี้อัปเดต ตอนนี้ระบบอัปเดตฟีเจอร์ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาคุยถึง นะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะ มีรายได้แล้วรวยกับ Marketplace นะคะ หาสินค้ามาลงมาขายดีๆนะคะ รับรองคุณจะครองตลาดในจังหวัดนั้นแน่นอนนะคะ เหมือนที่พี่นกทำ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ลาคุณไปก่อนนะคะ